ลอยธรรมะมาไหลลงสู่โลกอันเบียนบี แผ่ธรรมะรังสีตามพระพุทธทรงประสงค์
เรื่องของศีลห้าเนี่ยจัดว่าเป็นสากลทีเดียว
ครับ
เป็นสิ่งสากล เพราะว่า รวมสรุปก็คือว่าไม่เบียดเบียน ถ้าสามารถที่จะรักษาศีลห้าได้ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต รวมทั้งตัวเราเองด้วย ก็ไม่ทำให้ตัวเองต้องเจ็บปวด แล้วก็ไม่ลักขโมย แล้วก็ไม่ล่วงของรักผู้อื่น แล้วก็ไม่พูดจาที่เบียดเบียนผู้อื่นด้วยประการทั้งปวง พูดแต่สิ่งที่ถูกต้องและเกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่ไปหลงไหลมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนกระทั่งเสียการเสียงานเสียผลเกิดความเสียหายแก่ชีวิตของตน เพราะฉะนั้นพูดได้ว่าศีลห้าเนี่ยเป็นศีลที่ผู้เป็นมนุษย์ทุกคนพึงมี ไม่ว่าจีนไทยแขกฝรั่งทั้งนั้น ในความรู้สึกของครูรู้สึกว่าศีลห้าเนี่ยเป็นศีลสากล
ครับ
เป็นศีลสากลที่ไม่ขัดกันกับ ศีลของไม่ไม่ขัดกันกับความเป็นมนุษย์ที่จะปฏิบัติได้ เพราะมันจะช่วยไม่ให้เกิดการเบียดเบียน
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าถามว่าเพียงแต่คิดเท่านั้นเนี่ยก็ผิดศีลแล้วไหม
อ่า
ถ้าจะเอาผิดศีลจริงๆนั่นน่ะมันก็ต้องเริ่มต้นด้วยเจตนา
ครับ
คือต้องมีเจตนาซะก่อน เช่น มีเจตนาจะฆ่า
ครับ
และเสร็จแล้วก็ลงมือลงมือกระทำ ที่จะฆ่า
ครับ
และเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องการจะฆ่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ก็ตาม ตายสมใจ นั่นแล้วก็ผิดครบบริบูรณ์ แต่ทีนี้ถ้าหากเพียงแต่คิดในใจยังไม่ได้ลงมือกระทำมันก็ผิดในทางมโนกรรม คือมันเป็นความคิดที่อย่างน้อยผู้คิดก็รู้แล้วว่า นี่มันคิดไม่ถูก คิดสกปรก คิดเบียดเบียนคนอื่นเขาคิดฆ่าคนอื่นเขาและตัวเองก็ไม่สบาย ถ้าเป็นคนที่ฝึกปฏิบัติธรรมอยู่ บางครั้งจะมีความเศร้าหมองเกิดขึ้นในใจด้วยซ้ำไป สลดสังเวชตัวเองว่าเราทำไมถึงได้เป็นอย่างนี้ ทั้งๆที่เราได้มาศึกษาธรรมปฏิบัติธรรมแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าผิดไหมก็คือมโนกรรม
ครับ เอ่อไปสอดคล้องกับคำถามของอีกท่านหนึ่งนะครับถามว่าอยากให้ท่านอาจารย์ชี้แจงเกี่ยวกับการทำผิดศีลผิดศีลห้ารุนแรงถึงขนาดไหนจึงเรียกว่าผิดศีล
ก็อย่างที่เมื่อกี้ที่พูดว่าเนี่ยนะ
อ่าเช่นบอกว่าถ้าเป็นมดตัวเล็กๆเนี่ยไม่ได้เจตนา เอ่อบี้มันเนี่ย <laughs> จะถือว่าผิดศีลไหมอะไรนะฮะ
ค่ะ อ๋อก็เรียกว่า ก็ไม่ถึงกับผิดล่วงองค์ศีลทั้งหมด
อ่า
เพราะไม่มีเจตนา คือบางทีมดมันมาแล้วตัวมันเล็กแล้วเราก็ปัดไปโดยไม่ได้ตั้งใจ
อ่า อ่า
แต่ก็เรียกว่าเป็นการกระทำด้วยความประมาท
อืม
ความประมาทขาดสติ แล้วก็ไม่ควรจะประมาทขาดสติบ่อยๆ แล้วก็มาแก้ตัวว่าไม่ได้ตั้งใจ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็มันมีความตั้งใจซ่อนอยู่ในนั้นโดยไม่รู้ตัว
ครับ
แต่ว่าเพื่อจะแก้ตัว
อืม
ก็เลยบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นไม่ควรกระทำ
ครับ อย่างข้อไม่ลักทรัพย์เขาบอกว่าถ้าเป็นของของเพื่อนเราเนี่ยเราหยิบไปใช้ก่อนแล้วเราค่อยมาคืนทีหลังอันนี้ถือว่าไม่ลักทรัพย์ได้ไหม
ก็เรียก
ถือว่าไม่ไม่ยังไม่ผิดสิทธิ์ข้อสองได้ไหม
ก็เรียกว่าด่างพร้อย
หนังพร้อย
ด่างพร้อย เพราะเหตุว่า
ดันไปหยิบของเขาก่อน
เรา ถ้าใช่คนเรามักจะอย่างนี้มักจะนึกไม่เป็นไรของเพื่อนเรา
ครับ ฮะ
ของพี่เราของพ่อเราแม่เราเอาไปใช้ก่อนได้
ฮะ
สตังค์กระเป๋าเดียวกันไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นอันนี้เราไม่รู้ว่าเจ้าของเขาเต็มใจหรือเปล่าที่จะอนุญาตให้ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะรักษาศีลให้บริสุทธิ์สะอาดจริงๆไม่พึงกระทำ
อืม ครับ
ควรจะขออนุญาตก่อน
เอาข้อข้อศีลข้อสามนะฮะก็บอกว่าอย่างเช่นถ้าเป็นแฟนกันยังไม่ได้แต่งงานแต่ว่าหลับนอนด้วยกันแล้วอย่างนี้ถือว่าประพฤติผิดในกามไหม
ถ้าหากว่าทั้งสองฝ่ายไม่มีไม่มีผู้เป็นที่รักอยู่ก่อน
ครับ
เช่นไม่ใช่สามีเขาภรรยาเขาไม่ใช่คู่รักเขาก่อนแล้วก็มีความตกลงใจกันเพราะว่าเรียกว่าปลงใจพร้อมกันอย่างนี้ก็ไม่เรียกว่าผิด
ครับ
ในแง่ของศีลนะคะ
ฮะ
แต่ถ้าพูดถึงความงดงามของขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละ
ครับวัฒนธรรม
ชาติหรือแต่ละท้องถิ่นอันนั้นก็อาจจะไม่ถูกต้องแต่ในแง่ของศีลถ้าเป็นความตกลงพร้อมใจกันเองก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเป็นการผิดศีลแต่ก็ควรจะให้อยู่ในขอบเขตที่ที่อะไรล่ะที่ถูกต้อง
เราพูดเล่นแต่ลืมเฉลย
ที่ไม่ประเจิดประเจ้อ
พูดเล่นแต่ลืมเฉลยถือว่าพูดปดไหม
พูดเล่นจนลืมเฉลย
ครับ
ก็ถือว่าด่างพร้อยในข้อสี่อีกเหมือนกันเพราะว่าในข้อสี่เนี่ยเรามักจะบอกว่า
ฮะ
ถ้าไม่ขี้ปด คือถ้าไม่โกหกแล้วก็เป็นรักษาศีลข้อสี่ถูกต้องบริสุทธิ์ความจริงไม่ใช่เพราะในข้อสี่นี่มันรวมหลายอย่างไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูด ส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเล่นไม่พูดอะไรที่มันเป็นไม่มีแก่นสารไร้สาระไม่มีแก่นสารไม่ควรทำ เพราะฉะนั้นข้อสี่เนี่ยต้องพึงระวังให้มากๆเลย
เผยแผ่พระธรรมทานให้ไพศาลพิชิตชัยแปดหมื่นสี่พันในอุทิศทั่วทั้งปฐพี